สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้โซเชียลลุกเป็นไฟ คลิปที่กำลังแชร์สะเทือนทั้งประเทศ ยก สาม ผู้นำมหาอำนาจขึ้นมาเป็นมิตรภาพในยามยากของไทย แบบตรงๆ ไม่อ้อมค้อม
ใช่ค่ะ ข้อความในคลิปแรงมาก บอกชัดว่า นี่คือมิตรแท้ลำบากไม่ทิ้ง ไม่ซ้ำเติม ประโยคเดียวแต่สะเทือนทั้งดราม่า ทั้งการเมือง ทั้งการทูต
แต่ประเด็นมันไม่จบครับ เพราะนี่ไม่ใช่แค่ภาพสวยๆ มันคือเกมขั้วอำนาจที่กำลังแย่งตัวไทยแบบเงียบๆ ทั้งเศรษฐกิจ การลงทุน ไปจนถึงความมั่นคง
สุดท้าย มิตรแท้อาจไม่ได้วัดกันที่ภาพนิ่งในคลิป แต่ต้องดูว่าใครยืนอยู่กับเราในวันที่ต้องตัดสินใจยากที่สุด
พี ที Story ข่าวจริงข่าวใหม่ รายงานเข้มข้นทุกประเด็น กดติดตามไว้ แล้วเราค่อยเจอกันใหม่ในโอกาสถัดไป สวัสดีครับ